หนูอู่พาเที่ยวแล้วจ้ะมื้อนี้มันเฮ็ดข้าวหลามข้าวหลามน่ะ
นูเฮ็ดเองวะหรือบ่ได้เฮ็ด
พ่อเฮ็ด กับแม่เฮ็ดเออ
แม่ใส่แหละแม่บ่ได้เฮ็ด
นะ แม่เฮ็ดน้ำนี่เด้น้ำมันกะทินี่เด้
แม่นแต่ก่อนนั่นแหละ
เอ้ เอาอย่างใส่นะ
ใบเตยครับ
เออไว้เตอครับ
เตยอุดปากไว้น้อย
อุดปากไว้นะ
ขี้เถ้าใส่แหน่ถ่านน่ะมันกล้าโพด
ใส่อยู่
ตามพ่อ
ทานอ่ะโอ้ อารมณ์เจาะ
น่าก็เดือดปุ๊บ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 
โอเค
โอ้ใบเตยย่างหลายเลย มีหลายใส่หลาย
เบิดเท่านั้นล่ะ
มีหลายใส่หลาย
หน่อยใส่หน่อยบ่มีบ่ได้ใส่เลย
ต้องต้องหาบ่เจอ
นูพาเที่ยวแผนกแค่ยังนูพาเที่ยว
แผนกล้อกิน แผนกล้อกินอย่างเดียว ไม่เห็นอย่างอะไร เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เห็นกล่องนี่สวัสดีครับ คือใส่หมวกแท้
โอ้ผมหกหนาผมยาวบ่ได้ตัดผมเถอะ
โอ้ ตุ๊กตา ตรงอัน
สร้างมาว่างเถอะ
ตรงอันที่เบิ่งในหนังอะวะ
เปิด เปิดกลาง
เปิดกลางอัน
ไทยทั้งกลาง
เปิดเปิดเด้เปิดโคมเด้
บ่นี่เห็นหัวล้าน
<laughs> หัวบาลาน สิบเป็นสิบป่องวะ
สิบพอดี
สิบพอดี
โอ้ใบเตยบ่พอ ต้องแยกออกกัน
ทีนี้
หอมให้ดินะ
หอมไปเด้อ ท้องกินบ่ได้เลยเบาหวานขึ้น
เอ๊
กินยัง
ฮู
เบาหวานขึ้น
ฮะ
ต้มซั่นดอก
โอเค
ต้มกิน
แก้เบาหวานบ่
ผู้ลางคนว่า
เดี๋ยว ผ่านกัน
โอ้อันกินกินต้มนี่แล้วเบาหวานขึ้น
เออ
โอ้แค่แล้ว
ผ่านกันผ่านผ่านไปเออ
ผู้ลางคน หลง
ผู้ผู้ลางคนน่ะถือจังซี่บ่ผู้กินถือผู้กินบ่
ถือ
ที่
ผู้กินบ่ถือ
ถือก็มี
ดังไฟไปรอแล้วเด้อ
เออดังไฟรอไว้เลยเด้อ
บ่ได้ถ่ายตอน ดังไฟน่ะ
โอ้ยดังยากก็เลยเกิดคนดัง
ดังไฟไง
<laughs> คนดังดังไฟยากกว่าจะติด
ยากอะไรเป็นคนดัง เขาข้างนอกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งหลาย เฮ็ดในบ้านนี่แหละ
แม่น
บ้านฟ้าห้องฝนตกลงมา
<laughs> อันยังก็อัน
ไปไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้พี่น้องได้เบิ่งเบิดเลย
เออเบิร์ดเลย
บ่ได้ถ่ายเลย
ไปได้ทาย
ตามปูเลยปูแผนกเลยนะตามปูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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  ทำไปเลย
ตามเลยเป็นแผนกไง
กู้แผนกยัง
แผนกเบิ่ง
แผนกเบิ่งเมื่อกินป่ะ
กิน
เอ้ย
งาเลยแผนกนะ
อย่าเด้อย่าเด้
งานละอายกล้องงานอายกล้องอยู่ได้
อย่าไอ้กล้อง อย่าไอ้กล้องแผนกได้แผนก
งานอายกล้องอยู่ได้งาน
หันมาก่อนหันมาก่อน
อย่า
แผนกเด้อแผนกเด้อ
ง่ายก็อยู่ได้ง่าย
ไอ้กล้องไอ้กล้อง อย่าไอ้กล้องอ่ะ
ถ่ายหน่อยๆง่ายง่ายบางอย่าถ่ายหลาย
อย่าไว้ถ่ายหลาย เดี๋ยวไปเบิ้งตอนนั้น ใกล้แล้วอะ
เขาบอกเข้ากัน
ตอน ตอนไหนก็ได้ตอนใกล้แล้วมั้งน่าจะนะ เอ๊ะมันใหม่พี่น้องพี่น้องมันใหม่ต้มกาแฟน้ำไว้เบิ้ง น้ำดำเลย อ๋อมันใหม่อ่ะ พี่มันใหม่อ่ะ เฮ้ เบิ้งอันอันอัน บักข้าวหอมเด้ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง กลางปีกใช่ปะ เฮ้ยเกาอ่ะเกาแท้ อุ้ยเกาอ่ะบักห่านี่
ข้าวหอม
ฮี่ เนี่ย อันมันใหม่ได้เอาแช่น้ำไว้น้ำดำเบิด เริ่มหอมแล้วเด้อารมณ์เจาะ <laughs> พี่
ไปซื้อปลาดุกมาหลามเนาะ โอ้ยังบ่เดือดคือตัวนี้นี่
น้ำดำด้วยนะ
หนาว
เดี๋ยวไปเบิ่งกันตอน กินเด้อ อืมจนกินข้าวอาบน้ำแล้วแล้วนะ ไม่ได้กินให้เบิ่งเด้อนะ มันใหม่บ่บ่บ่หัว
มองไหมอ่ะถูกป่ะพอเบิ้งอ่ะ
บ่ไหมเออ เออ
ใส่ขาวดำขาวขาว
ขาวดำขาวขาว
ใส่เผือก ใส่เผือกพร้อม
เผือกเออใส่เผือกพร่ำ โอเค
หอม
หอมมากมากมาก <laughs> โอเค ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ คลิปนี้ก็จบแล้วเด้อ บ๊ายบาย